โอ้ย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 
เอาอย่างเดียวเนาะเอาเข็น
เอาเรื่องยกมัน
ส่ง
ยกยกยกลงยกลง
ส่งถึงที่เนาะ
อันนี้มันหนักก็ได้แล้วตัดก้อนเดียว
เอาอันนี้สองแฝด
ยกลงยกลงเธอยกลงถักก้อนหนึ่ง
เออไอ้มันคือมีแฝดแฝดแล้วมาใส่ไหน
ใส่น้ำกันเดียวกับพ่อหวังออกค่ะ
อ๋อมาติดกันซื้อ
อืมโอ้ยชีวิตลั่นทด
ยกไปสร้างนู่นเนาะเออ
ชี
เออโอ้ยนะคือ
ชีชีวิตลั่นทด
งานเถอะ
ที่เร็วก็ซ้อมมา
ไม่ใช่งานจับกัง
ซ้อมไป
ก่อนไปก่อน
ไก่พัดไปพ้นโลกเนอะหลังจากออกจากออกจากบริษัทมาสิบปีชีวิตต้องทำขนาดนี้แล้ว
เราเรามาถึงจุดนี้แล้วไม่ใช่นะ
เป็นประเด็นแล้วเนาะ
ดราม่าดราม่า
เฮ้ย ดราม่าดราม่า
ใจมันเล่นคนหนาข้างมาเข้ามาส่งบ่ เอาเขียนรถไฟเลย
เข็นรถไปเข็นรถไปมีหน้าที่เข็น
ทางไปกองปูน
ชีวิตกรรมกร
เดี๋ยว
หาเวียกว่ามี
ชีวิตกรรมกรชีวิตกรรมกร
หาเวียกว่ามีเนาะสิ
นายเบียร์ว่า
หาเข้ามาจับกัง
เปิดเสียดายแต่แต่นี่เนาะ
เดี๋ยวต้องไปเปิดออกมันก็สิเป็นที่คือเก่าดีกว่า
มันมันมันห้องเตยังสีมันสีบหลอกแม่ละดิ
บ่บ่เป็นหยัง
กระเบื้องรุ่นแรกๆอ่ะดีกับเอ็มพอนบ่เก่าบ่หมองเห็นบ่ทั้ง
มันคือสิ วันนี้ละสิบางนี้ละสิมานั่งกินยามมื้อแลงต่อไปได้
เออ
ทั้งรถเกี่ยวทั้งหยังเห็นบ่เบิ่งเบิ่งสภาพกระเบื้อง
มันสิโล่ง
เออ
เบิ่งกระเบื้องบ้านเจ้าของมันที่นี่ตอน
เออ
โอ้
เอาทางไหนวะ
ใส่คุณภาพเกรดต่ำอีหลี
ได้บ่ล่ะเอาทั้งเทิงเออ ตะลี่โดนแท้เนาะ
ชีวิตลำเค็ญต้องส่งให้พ่อใหญ่แอนอยู่
กูเห็นอนาคตกูแล้วล่ะ
ไก่มันส่งให้พ่อใหญ่แอนอยู่บางชีวิตฉันลำเค็ญมาก
นี่ก็กดดันกันน้องมารับแล้วฮะนี่ในท้องฉันฉันไม่รู้ทำไมคุณไม่บอกฉันทีนี้
อืม
เบิ่งบ่ตกเลยคนนั้น
อืม
อันแต่กูเว้าจังซั่นก็ยังไม่ว่าหัวบูว่าว่าจริงจังขนาดนี้
จริงจังเป็นจริงจังมันซีเรียสจะคิดก่อนว่าจังใดเขาก็เลย
มาชีวิตชีวิตลำเค็ญ
บ่แม่นเด้แต่มันต้องทางพี่เด้
บ่บ่ วางลงหาเลยแล้วพ่อ
อิฐก่อนละจักบาทเพ่นใจ
หกบาทห้าสิบคนนี้บ่เป็นสามบาทคือเก่าเด้
ป๊าด
เอาแล้วแล้วเฮา
คือแพงแท้
ไปวะ
เขาก็สิไปทางนี้
เสียดายเสียดายเด้ยามเฮาทุบถิ่มทุบเงินหกบาท
เงียนอยู่ตะกี้สามบาท
เอ้ย
แล้วก็ดีกว่านี้พร้อม
หนากว่านี้หนากว่านี้
อันนี้บางบางเนาะ อันนี้บางอันนี้บางแผ่น
อันนี้เห็นบ่ จะเบิ่งนี่ศูนย์กลางมัน
นี่หนากว่านี้หินหินแข็งพร้อมอันนี้อ่อนอ่อนนี่นี่บางบ่ถึงบาง
เฮาจับมันอ่อนธรรมดามันแข็ง
แม่ถ้าถามว่าแข็งมันก็หนักอันนี้เนาะ
อันนี้มันเบา
เบาแล้วก็แบบ
มันฟูขวดขวดไหม
ลาวหอบครับ
มันพลอยนะเหมือนมันไม่แข็งแรง
ได้บ่เนาะน้อง ก่อน
อ่ะสู้สู้ สู้สู้
สู้สู้แล้วว่าทรมาน
สู้สู้
อ่า
เอาเรื่องไปโหลดมา
ชีวิตทำชิน
นี่มันใจเรื่องหัน
เนี่ยมันไก่ล่างนั่นเด้อก็มันยิบเองดอก
ซึ่งคือแต่ว่าเฮา
ว่ากันนี้พ่อมาจะเป็นแล้วแหละ
อะไรบ้าง แต่อย่างทุกคนต้องกดดันข่อย เอียก็ต้องเอีย
แล้ว
เอ้ยยังถึงว่าจบงานกันนักเอกมาแล้วมาออกมาปิดงานเนี่ย
เนี่ย แล้วได้หลายเติบเลย
บ่ว่าสวยบ่ว่าซ้ายบ่ว่าขวาอ๋อใจเออคนเก่งเฮ็ดใจก็เก่งเห็นว่าขนาดนี้สั่งยังยังบอกว่าบ่มาเอาแล้ว
อืม
สิว่าเข้าใจผิดหลงตัวเองสิว่าจังได ว่าชื่นใจจะกินใจเดียวสองก่อนก่อนเดียวเนี่ยจะยังไม่แล้วเลย
เดี๋ยวก็จริง
เอาบ่ธรรมดาดิ
เอานี่ โอ้ย นี่อี
อะไร
เอามาเข็นเด้อนั่น
นี่ที่เหลือก็เขียน
ไป
ไป
อืม
อืม
นั่นเด้อเอา
พอแล้วหิวบ่ขึ้นเนี่ยนั่น
หิวก็คือเดี๋ยวฉันก็สิหิวไปฉันสิแก้เคล็ดโอ้โอ้
อืม ตามไป
ตามไปดู
ตาม ถามว่าได้ที่ดัง
ตามไปดู
แต่ก็ได้ที่บอกแล้วจริงๆมันก็สิดังเลยเนาะแล้วคนบอกมาแล้วก็มาเฮ็ดมาสั่นคนมาติดตามหลายปานนี้ แต่ที่บริเวณ
ติ๊กตอกหลายปานใดจังสิได้เงิน
พันหนึ่ง
ได้เงินจักบาทยอดวิวเท่าใดคนเบิ่งเท่าใด
มันก็เป็นชั่วโมงกินทีเป็นชั่วโมง
เอาเธอลองเบิ่งว่ามันได้บ่
เธอกดปิดไปยัง ก็จริงจังละเนาะ
หามจม
เอาลองตักดูกัน
อืมเป็นแล้วกูลืมกดกดอัด
โอ้นางงามดูอืม